ครับวันนี้นะฮะได้ อาทแอนท์คิลเลอร์ F นะครับเหยื่อกำจัดมดนะฮะ ก็มีปัญหานะครับว่าชอบกินขนมบนโต๊ะนะครับ <laughs> กินไปกินมามดก็ตามมามีเศษขนมหล่นลงไปนะครับก็เลยได้ อาทแอนท์คิลเลอร์ F นี้มานะครับโอเคข้างหลังเนี่ยก็จะมีบอกบรรจุผลิตภัณฑ์วิธีติดตั้งนะครับแล้วก็วิธีใช้งานนะครับก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ แกะครับเหยื่อกำจัดมดครับแกะเข้าไป ก็จะได้กล่องลักษณะนี้นะครับ นี่แพ็กเกจของเขาผมแกะสบู่บีเลยนะครับ นี่กล่องของเขานะครับก็ แกะเข้าไปอีกทีนึงครับก็จะเป็นตลับนะครับแล้วก็มีตัวเหยื่อ ที่บอกว่าเอาไว้กำจัดมดนะครับก็ฉีกเข้าไปครับ อันนี้นะฮะ ฉีกออกมาแล้วก็ เทลงไป